สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐนะครับมาติดตามหลังเกมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลลีกครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นนัดสุดท้ายในรอบเดือนนี้ก่อนจะหลีกทางให้กับโปรแกรมของทีมชาติไทยแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วก็ U23 จะเดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียเพื่อแข่งขันวาฟคัพนะครับทิศทางตรงนี้ก็คงจะได้พูดถึงกันด้วยว่าหลังจากนี้เนี่ยทุกทีมจะไปโฟกัสเรื่องอะไรเพราะว่ากลับมามันจะเป็นช่วง 9 เกมสุดท้ายของฟุตบอลไทยลีกด้วยแล้วใครอยู่ในเส้นทางบอลถ้วยก็ลุยกันต่อไปนะครับทั้ง 8 คู่ที่ลงแข่งขันกันนะครับมีไฮไลท์ให้ดูกันหมดแล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องราวที่น่าสนใจพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับใน YouTube อยากให้มากดกันเยอะเลยนะครับสำหรับคนที่ดูกันตลอดแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นสมาชิกกับเราเพราะว่าจะได้เข้าสู่ 300,000 Subscribe ไปพร้อมๆกันในเดือนมีนาคมนี้สำหรับ 4 ปีของคิดไซโค้งนะครับ
โกหมึกหยอง
โกหมึกหยอง
ปลาหมึกแท้ย่างจนหอมรสจัดจ้านหยองนุ่มแซ่บซีดเคี้ยวหนึบโกหมึกหยองยังมีโกหมึกหมึกอบกรอบปรุงรสและอีกหลายรสต้องลอง
ไปเริ่มต้นกันที่คู่แรกนะครับ PT สตูลทีมในไทยลีก 3 เปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดคนดู 4,533 คนนะครับถือว่ากระแสค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับแฟนบอลหมอผีแดนใต้เพราะว่าการรับมือกับทางกิเลนผยองในเกมนี้เนี่ยก็คับคั่งไปด้วยนักเตะดังๆหลายคนถึงแม้ว่าอาจจะไม่เข้าขั้นซูเปอร์สตาร์เหมือนในยุคก่อนหน้านี้นะครับแต่ก็ถือว่าปลุกกระแสแฟนบอลท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีเลย และก็ดูเหมือนเจ้าบ้านเนี่ยจะสู้ได้ดีด้วยนะครับกว่าประตูแรกของเมืองทองจะมาต้องรอถึงนาที 39 จากจังหวะเตะมุมครับเจริญศักดิ์วางเข้าไปเสา2วิลเลียมป๊อปเนี่ยมงย้อนกลับมาตรงกลางบอลมันลอยโด่งนะครับและก็เป็นสวุฒิใคร่ควรจังหวะดีกว่าครับขึ้นมงตัดหน้าวุฒิชัยปานบุตร ผู้รักษาประตูของสตูลก่อนที่บอลจะไปเข้าทางธีรพลเยาะเย้ยนะครับก็สกิดบอลในจังหวะสุดท้ายเข้าประตูไปนะครับกิเลนผยองบุกนำ 1-0 จากนั้นกลายเป็นว่าเสียสมาธิกันไปเองนะครับสตูลมาโดนอีกแล้วครับลูก 2-0 นาทีที่ 45+2 นะครับก็คือทดเจ็บในช่วงท้ายครึ่งแรกเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งเจริญศักดิ์คนเดิมแหละครับเปิดเข้าไปบอลก็ชุลมุนคล้ายๆกับจังหวะแรกนะครับก่อนจะไปจบที่ธีรพลเยาะเย้ยคนเดิมสกิดบอลเข้าประตูไปลูกที่2ของเอี้ยงในเกมนี้นะครับจบครึ่งแรกเมืองทองก็เข้าทางเลยต้องการประตูนำห่างอยู่แล้วเพราะว่าเล่นท่ามกลางสภาพอากาศที่อาจจะร้อนหน่อยเพราะว่าเตะคู่แรก4 โมงเมื่อวานนะครับก่อนที่ครึ่งหลังเนี่ยสตูลเองนะครับจะมาได้จุดโทษจากการฟาวล์ของทิสตองโดนะครับแต่ว่า ศิวกรทวาสิโกหรือว่าเจ้าโอเว่นตัวสำรองที่เพิ่งจะลงมาดีกรีเยาวชนทีมชาติไทยรุ่น 20 ปีนะครับดันซัดไปติดเซฟของกรกฎพิพัฒน์นัดดานะครับทำให้เจ้าถิ่นยังกลับเข้าสู่เกมไม่ได้แต่ก่อนจะหมดเวลา1นาทีพวกเขาก็ตีไข่แตกมาสำเร็จนะครับ1-2 จากจังหวะที่กิติกรเขตพาราปาดบอลเข้าไปตรงกลางอีแจซองกองหลังของเมืองทองพยายามจะยกเท้าเคลียร์บอลสกัดแต่มันผิดเหลี่ยมเปลี่ยนทางเข้าประตูไปนะครับเสียงเฮสนั่นดังลั่นเลยและในช่วงท้ายเนี่ยทางฝั่งของสตูลเร่งจะเอาประตูคืนให้ได้นะครับแต่จังหวะผ่อนหนักผ่อนเบายังไปรองเมืองทองที่ประสบการณ์เก่าเกมกว่าและกิเลนผยองก็มาได้ประตูครับนาที 90+2 ทิ้งห่างเป็น 3-1 วงศกรชัยกุลเทวินครับจ่ายหักกลับเข้ามาให้กับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจับแล้วก็แปเล่นทางเข้าไปง่ายๆนะครับนี่เป็นประตูแรกในสีเสื้อของเมืองทองอย่างเป็นทางการของเจ้ากันด้วยเป็นประตูปิดท้ายให้เมืองทองบุกชนะสตูลไป 3-1 นะครับกิเลนผยองดีกรีแชมป์2สมัยรายการนี้ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายใน5ครั้งหลังสุดนะครับหลังจากที่4ครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยร่วงตกรอบไปก่อนทั้งซีซั่น 2018 ตกรอบ 16 ทีม 2019 ตกรอบ 32 ทีม 2020 ถึง 2021 เนี่ยไม่มีการจัดการแข่งขันนะครับและก็ 2021 ถึง 2022 ตกรอบ 32 ทีมและก็ 2022 ถึง 2023 เนี่ยตกรอบ 16 ทีมหลังจากนี้ก็มุ่งมั่นโฟกัสกับการซ้อมเพื่อปรับปรุงแก้ไขทีมก่อนจะมาเล่นในบ้านแบบรัวๆเลยนะครับในศึกฟุตบอลไทยลีกช่วง 9 เกมสุดท้ายก็เชื่อพวกเขาเนี่ยพร้อมจะโกยแต้มกลับมาทำอันดับให้ดีกว่าที่เป็นอยู่เหมือนกันหลังจากที่ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลเมืองทองจะเป็นแบบนี้นะครับเตรียมทีมไม่ค่อยพร้อมเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแต่สุดท้ายด้วยคุณภาพของนักเตะที่สามารถเล่นฟุตบอลแบบเป็นระบบได้ก็จะเอาตัวรอดได้เสมอครับคู่ต่อมาราชบุรีเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับคนดู 3,379 คนนี่ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์อีก1คู่ในรอบนี้เหมือนกันนะครับโดยมาซาทาดะ อิชิเนี่ยเดินทางไปชมเกมคู่นี้ด้วยครึ่งแรกพยายามจะเล่นแบบรัดกุมนะครับแม้ว่าจะมีโอกาสลุ้นประตูบ้างโดยเฉพาะการโต้กลับจากด้านข้าง เวลาแบ็คของทั้ง2ทีมเติมสูงแล้วหลุดตำแหน่งแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังดูไม่จะแจ้งเท่าไหร่นะครับ0-0ครึ่งหลังครับทั้ง2ทีมเปิดหน้าเข้าใส่กันมากขึ้นและก็มีจังหวะให้ผู้รักษาประตู ทั้ง2สโมสรที่มีดีกรีทีมชาติไม่ว่าจะเป็นของเจ้าบ้านไอ้กำพลปฐมอาคกุลและก็ของทีมเยือนอย่างปฏิวัติคำใหม่ได้ดวลกันต่อหน้าของมาซาทาดะ อิชิอิเลยนะครับต่างฝ่ายต่างออกแรงป้องกันกันเหนื่อยหลายครั้งเลยจนกระทั่งนาที 61 ราชมังกรตัดบอลได้นะครับแล้วก็เล่น transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกจักรพันธ์แก้วพรหมครับดึงจังหวะได้ดีมากนะครับนี่คือความเก๋าเกมของเจ้าโน้ตนะครับกระชากจากตรงกลางสนามแล้วค่อยๆไปหยุดหน้ากรอบเขตโทษรอจังหวะจน BU เนี่ยเทเข้ามาตรงกลางหมดนะครับแล้วไทรอนพุ่งมาจากด้านหลังจ่ายบอลยัดเข้าไปนะครับแล้วก็จับแต่งยิงง่ายๆเข้าไป แบบล่อเป้าเลยนะครับให้ราชบุรีนำ 1-0 หลังจากที่เสียประตู BU ก็บุกอย่างหนักเพื่อหวังจะเอาคืนให้ได้นะครับแต่ด้วยความมั่นใจของราชบุรีในช่วงหลังเนี่ยเกมรับของเขาค่อนข้างเหนียวแน่นทั้งเรื่องของวินัยและความเข้าใจในวิธีการของคู่ต่อสู้ก็รับมือได้หมดนะครับสกัดกั้นได้ค่อนข้างดีและไม่ค่อยมีบอล2ให้ BU เนี่ยได้เก็บตกในการทำประตูในจุดอันตรายจบ 90 นาทีครับราชบุรีเฉือนชนะแบงคอกกุนวิด 1-0 ครับผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จและทำให้ BU หลุดเป้าหมายจากการจะคว้าแชมป์บอลถ้วยอีก1รายการหลังก่อนหน้านี้ตกรอบในงานยากอย่าง AFC Champions League ก็ต้องไปลุ้นกับฟุตบอลลีกและก็โฟกัสใน FA Cup ที่เหลืออยู่นะครับซึ่งด่านใหญ่ที่ขวางทางอยู่อย่างบุรีรัมย์เนี่ยก็ตกรอบไปแล้วก่อนหน้านี้ฉะนั้นควรจะมีแชมป์ติดไม้ติดมือสักหนึ่งรายการนะครับสำหรับโค้ชแบนทศตวรรษศรีปานกับการออกสตาร์ทที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมแล้วก็ยืนระยะมาได้นานตลอดจนในที่สุดเนี่ยมาแกว่งในช่วงต้องเล่นเกมเยือนหลายนัดแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยค่อนข้างล้าจากการเดินทางทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับส่วนราชบุรีเองโจนาธานเข็มดีก็ยังคงเป็นประเด็นนะครับเจ้าตัวก็ถือว่าอยู่ในแสงค่อนข้างเก่งและด้วยความมั่นใจของเขาเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าคงไม่ได้เก่งแต่พูดแล้วเนื่องจากผลงานในช่วงหลังเนี่ยพอจับจังหวะฟุตบอลไทยได้เนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าฟุตบอลไทยขาดอะไรโดยเฉพาะสไตล์การเล่นของกองหลังแบบเขาจนในที่สุดเนี่ยก็เริ่มจะโชว์ฟอร์มแบบเป็นชิ้นเป็นอันและในเกมนัดนี้เนี่ยเขาก็รู้ดีว่าถ้าผลงานของทีมสามารถเอาชนะแบงคอกยูไนเต็ดได้ที่มีดีกรีทีมชาติหลายต่อหลายคนก็ควรจะทำให้มาซาทาดะ อิชิได้เห็นเหมือนกันว่าการที่เขาไม่มีรายชื่อในรอบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มาซาทาดะ อิชิอาจจะต้องเสียดายแต่เชื่อผมนะครับช้าเร็วยังไงโจนาธานเป็นกำลังสำคัญของชุดใหญ่แน่นอนแต่ด้วย passion ที่เต็มเปี่ยมของเขานะครับมองในแง่ดีผลงานในสนามเนี่ยมันชี้ชัดเจนว่าเขาเองเนี่ยมีพลังในการเล่นแล้วก็มีความก้าวร้าวที่เหมาะสมกับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแต่ต้องระวังนะครับในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยครับด้วยความที่เขาเนี่ยโตมาจากเมืองนอกบางทีภาพที่สื่อสารออกไปต่อหน้าของมาซาทาดะ อิชิอิเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถูกใจกุนซือชาวญี่ปุ่นสักเท่าไหร่นะครับซึ่งแน่นอนครับต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลของตัวเองโจนาธานก็คิดว่าถึงเวลาของเขาแล้วในเวทีทีมชาติชุดใหญ่กับฟอร์มที่ผ่านมาแต่อิชิเองก็อาจจะมีเหตุผลเหมือนกันนะครับว่าการสร้างทีมในอนาคตจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในการแข่งขัน2เกมนี้กับเกาหลีใต้ดังนั้นในเมื่อไม่มีรายชื่อก็ต้องเคารพการตัดสินใจของกันและกันและผมเชื่อว่าหลังจากนี้ทั้งสองฝ่ายก็คงจะทำงานกันอย่างหนักนะครับโค้ชเองก็ต้องสแกนดูนักเตะให้ทั่วถึงตัวนักเตะเองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้มากขึ้นอย่างเกมนัดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าโจนาธานเองก็คงชนะใจของอิชิในเรื่องของความกระหายและก็วินัยในเกมรับแน่นอนครับ ไปต่อกันที่คู่ที่3นะครับ PT ประจวบเปิดบ้านเจอกับการท่าเรือครับคนดู 4,760 คนนะครับเกมที่3อ่าวนัดนี้ก็ถือว่าสำคัญกับทั้ง2ทีมมากๆเนื่องจากหลังจากนี้จะพักเบรกทีมชาติการท่าเรือก็ต้องการอยู่ในเส้นทางของบอลถ้วยเพื่อลุ้นแชมป์ขณะที่ประจวบเองก็หวังเล็กๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาถึงแม้จะลุ่มลุ่มดอนดอนลุ้นหนีตกชั้นแต่พวกเขาก็เคยเข้าชิงถ้วยนี้2ปีติดต่อกันและได้แชมป์มา1สมัยด้วยนะครับในปี 2019 และเกมช่วงแรกๆเนี่ยฝั่งของเจ้าบ้านมาได้อย่างดุดันเลยนะครับ2จังหวะหลักๆเลยที่ควรจะได้จากกสิเดชเวทยาวงศ์แต่ก็ทำประตูไม่ได้แบบเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะจังหวะแรกที่ชิปหลุดออกไปนะครับส่วนจังหวะ2เนี่ยเข้าใจว่าเกมรับมันบล็อกกันเยอะมากต้องยิงเสยมุมสูงแล้วก็ยิงช้อนใต้บอลจนทำให้หมดลุ้นไปแต่พอไม่ได้เนี่ยนะครับการท่าเรือเริ่มตั้งหลักได้ปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยก็เน้นสถานการณ์การครอบครองบอลขณะที่ประจวบเองเนี่ยก็ตั้งรับในโซนนะครับอยู่ตรงกลางสนามรอตัดบอลแดน2แต่ก็ไม่ได้มีการเพรสซิ่งแดนบนทำให้การท่าเรือเนี่ยครองบอลค่อนข้างง่ายนะครับจ่ายเปลี่ยนไปซ้ายทีขวาทีแต่ใครจะไปเชื่อนะครับว่าเจาะไม่เข้าแต่มาโดนลูกเหนือความคาดหมายครับจากจังหวะที่บาลอสทาเดลี่เนี่ยลากเข้าไปตรงกลางแล้วก็ดูเหมือนจะไม่มีใครเข้าครับถอยกันหมดเลยแนวรับของประจวบระยะมันได้ครับเหลือบเห็นรัตนัยส่องแสงจันทร์เดินออกมาไกลครับซัดเต็มข้อเลยบอลพุ่งแล้วก็ฮุบลงครับลูกนี้สวยมากนะครับนำ 1-0 นาที 39 กลายเป็นว่าพอได้ประตูนี้เนี่ยสิงห์เจ้าท่ารู้เลยนะครับว่าเกมอยู่ในมือของพวกเขาแน่เพราะครึ่งหลังประจวบเองจะต้องส่งตัวรุกลงมาแล้วก็เปิดแลกแต่เกมของประจวบก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่มีโอกาสจะกลับมาตีเสมอนาที 69 ตัวสำรองอย่างอาทิตย์บุตรจินดานะครับได้โอกาสรับบอลในเขตโทษจากจังหวะการเตะสกัดพลาดของฟานปูโตสแล้วก็ได้ล่อเป้าเหน่งๆแต่ยิงเข้าข้างหน้าต่างครับพลาดโอกาสในการตีเสมออย่างน่าเสียดายและพอไม่ได้เนี่ยเกมของประจวบเองก็ดูจะช็อตไปนะครับไม่ได้ดีสักเท่าไหร่แล้วก็ใช้วิธีการคือโยนเข้าไปกดดันการท่าเรือท่าเรือก็เน้นโฟกัสในเกมรับมากยิ่งขึ้นเพื่อรอสวนตูมเดียวและเหตุการณ์นั้นมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับนาที 90+4 จากจังหวะที่นพพลพลคำไปพลาดเสียบอลให้กับบดินทร์ผาลาได้เลี้ยงเข้าไปแล้วก็ปาดให้บาลอสไทลี่คนเดิมนะครับแปเน้นๆฝังเลยครับ 2-0 ทำให้สิงห์เจ้าท่าเนี่ยทะลุเข้าสู่รอบ8ทีมไปตามคาดครับส่วนประจวบเองหมดลุ้นทุกรายการแล้วนะครับเหลือเพียงแค่โฟกัสอยู่รอดในศึกไทยลีกให้ได้ก็มีเวลาในการฝึกซ้อมเพิ่มเติมด้วยกับโปรแกรมทีมชาติตรงนี้ที่นักเตะของพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีใครติดไปรับใช้ต้นสังกัดดังนั้นโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเนี่ยยังมีเกมอยู่ในมือที่ต้องตัดแต้มกับหลายทีมโดยตรงเวลาประมาณ2สัปดาห์หลังจากนี้ก็น่าจะปรับรายละเอียดหลายๆอย่างเพื่อทำให้ต่อพิฆาตเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยบนลีกสูงสุดอีก1ฤดูกาลข้ามไปที่อบจ.ขอนแก่นกันบ้างนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดเจอกับตราด FC โดยเกมคู่นี้เนี่ยก็ทำท่าจะยืดเยื้อตั้งแต่ก่อนเกมแล้วนะครับเนื่องจากสภาพสนามด้วยและก็เหมือนกับมีฝนตกลงมามีน้ำขังในบางจุดกว่าตั้งหลักกันได้เนี่ยก็ใช้เวลาต่อบอลและหาพื้นที่โจมตีกันพอสมควรเอาเป็นว่าเจ้าบ้านเนี่ยก็ไม่ได้เปรียบเลยนะครับแม้ว่าจะคุ้นชินกับสนามแห่งนี้แต่ก็ยังดีพอที่จะขึ้นนำนะครับนาที 24 จากจังหวะการเปิดบอลของภัทรพลจันทร์สุวรรณตรงนี้ต้องชมทวินบุตรสมบัตินะครับว่าวิ่งฉีกตัวออกมาจากแนวรับของตราดแล้วก็ฝ่าหลุมฝ่าบ่อในสนามเนี่ยนะครับมงเสยเปลี่ยนทางสุดสวยจริงๆนะครับให้จงอางพยองขึ้นนำในช่วง 45 นาทีแรกแล้วเกมเนี่ยทำท่าว่าพวกเขาจะรักษาสกอร์ได้ลูกเดียวผ่านเข้ารอบแบบที่ไม่ต้องเหนื่อยแต่นาทีสุดท้ายครับตราดดันตีเสมอจากจังหวะของสันติภาพราชนิยมไอบอลกึ่งยิงกึ่งผ่านเนี่ยมันก็แปลกเหมือนกันนะครับน้ำหนักไม่ได้แรงครับแต่แนวรับของขอนแก่นเนี่ยสกัดกันไม่โดนแล้วมันก็มาถึงสันติภาพจับแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆต้องต่อเวลาพิเศษแต่ในช่วงต่อเวลากลายเป็นขอนแก่นเนี่ยเก็บกดซะแล้วครับมายิงทีเดียว3ประตูรวดเลยนะครับปลดล็อกได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น จีโอจากกฤษภารพลซัดสุดสวยเลยนาที 93 ขึ้นนำ 2-1 จากนั้นอีกไม่กี่นาทีครับนาที 95 สตีเฟนลองจิลเปิดให้กับเบนเนอร์ยิงเข้าไป 3-1 และก็นาที 109 เบนเนอร์นะครับมาเบิ้ลเม็ด 2 ของตัวเองจากจังหวะยิงฟรีคิกฉลับกำแพงแล้วมันเปลี่ยนทางครับทำให้ขอนแก่นชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษไป4-1 ส่วนที่แม่กวงสเตเดียมนะครับลำพูนวอริเออร์เจอกับสุโขทัย FC นะครับโดยครึ่งแรกเนี่ยราชันโคขาวขึ้นนำจากลูกดีดหน้าประตูของอัครพงษ์พุ่มวิเศษนะครับคนนี้ก็ฟอร์มดีต่อเนื่องจริงๆแม้ว่าจะหลุดโผจากทีมชาติแต่ในมุมผมได้เข้าใจได้นะครับว่าเจเองเนี่ยยังไม่มีประสบการณ์แต่ถ้าเกิดว่ายังยืนระยะแบบนี้ได้ในรายการอาเซียนคัพปลายปีนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธฟอร์มของอัครพงษ์พุ่มวิเศษเลยนะครับเพราะว่าด้วยแท็กติกการเล่นในระบบหลัง4เนี่ยกองกลางในสไตล์ box to box แบบนี้เนี่ยมีความขยันและผมเชื่อว่าอิชิอิจริงๆก็ชอบด้วยนะครับจากนั้นนาที 39 เป็นสุโขทัยตามตีเสมอได้จากทางจักรพงศ์ผลมากนะครับ ซัดหักข้อลูกนี้สุดสวยเลยนะครับก็เป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวแล้วก็ยิงบอลได้ดีแถมมีเชื้อลูกครึ่งด้วยนะครับก็มีความแข็งแกร่งแข็งแรงถ้าฟอร์มเขาอยู่ในมาตรฐานเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับกับการกลับมาพิสูจน์ตัวเองกับทีมใหญ่อีกครั้ง 1-1 นะครับ 45 นาทีแรกแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยลำพูนก็มาขึ้นนำสำเร็จนะครับบอลของกาม่าเนี่ยเวลาโฟกัสว่าจะต้องขึ้นนำเพื่อชิงความได้เปรียบไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำได้นะครับเป็นฟรีคิกของทางเดนิสมูริโรนะครับปลดล็อกได้นาที 60 ก่อนที่กฤษณะเกษมกุลวิไลจะบ่งตีเสมอให้กับสุโขทัย 2-2 นะครับนาที 69 กลายเป็นว่าจบ 90 นาทีต้องต่อเวลาพิเศษนะครับและก็ช่วงต่อเวลานี่แหละครับนาที 119 จะจบอยู่แล้วครับลำพูนมาได้จุดโทษ สราวุธกัลยาณบัณฑิตแนวรับของสุโขทัยไปทำฟาวใส่ตาอัวครับผู้ตัดสินเป่าให้แล้วก็แจกเหลือง2เป็นใบแดงไล่สราวุธออกไปด้วยตาอัวลุกขึ้นมาสังหารจุดโทษไม่พลาดนะครับลำพูนคือจับเหมือนกันเอาชนะสุโขทัยในช่วงต่อเวลาพิเศษไป 3-2 นะครับคือถ้ายิงลูกนี้ไม่เข้าเนี่ยก็ต้องซัดจุดโทษกันเลยแต่ดันรอดตัวทะลุเข้าสู่รอบ 8 ทีมก็จับตามองนะครับอาจจะเป็นม้ามืดของฤดูกาลนี้ก็ได้เพราะว่า FA คัพก็เข้าลีกคัพก็เข้าและผลงานในลีกเนี่ยผมเชื่อว่ากาม่าคงโฟกัสให้รอดตกชั้นโดยเร็วที่สุดเพื่อมาตั้งความหวังกับฟุตบอลถ้วยรายการใดรายการหนึ่งซึ่งถือเป็นจุดแข็งของอเล็กซานเดรกาม่านะครับทำทีมในบ้านเราเนี่ยถือว่ารู้จักฟุตบอลไทยจริงๆขณะที่สุโขทัยตกรอบฟุตบอลลีกครับแต่ใน FA คัพเนี่ยก็ยังผ่านเข้าสู่รอบต่อไปรวมถึงต้องไปมุ่งสมาธิกับการลุ้นหนีตกชั้นอีก1ฤดูกาลด้วยนะครับจากนั้นครับมาดูหนึ่งคู่สำคัญบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับอุทัยธานีนะครับนัดนี้เนี่ยใครก็มองว่าน่าจะไม่ยากจนเกินไปกับการที่เล่นในช้างอารีนาของบุรีรัมย์ซึ่งส่วนใหญ่ช่วงหลังเลข2กลับมาในยุคของอาร์เธอร์ปาปาสเนี่ยนะครับยิงคู่แข่งถล่มทลายและอุทัยเองเนี่ยฟอร์มก็ไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ว่าความมั่นใจจากเกมล่าสุดที่บุกเสมอการท่าเรือ 3-3 แบบน่าชนะก็ทำให้พวกเขาต่อยอดจากเกมนี้ได้ดีจริงๆนะครับสู้แบบสุดฤทธิ์เลยหลังรู้ว่าจะได้พักในช่วงฟีฟ่าเดย์ก็ขนผู้เล่นตัวหลักลงสู้นะครับเกมครึ่งแรกเนี่ยทำท่าว่าจะเสมอกันแต่ทดเจ็บนาทีแรกนะครับบุรีรัมย์ดันมาขึ้นนำโกรังเขาสิทธิ์เนี่ยได้บอลแล้วก็กระโดดขึ้นไปข้างหน้าให้กับธนกิจชนเมืองปักดาวรุ่งวัย17 ปีที่เพิ่งจะยิงประตูแรก ในลีกสูงสุดในเกมกับชลบุรีนัดนี้ก็แผลงฤทธิ์อีกแล้วนะครับลากบอลเข้าไปยิงหนีมือของบุญเกียรติวงศาแจ่มประตูดีกรีทีมชาติไทยคนล่าสุดส่วนครึ่งหลังเนี่ยอุทัยก็มาเน้นเล่นเกมโต้กลับนะครับเพราะรู้อยู่แล้วว่าปราสาทสายฟ้าไม่ต้องการเพียงแค่จบลูกเดียวนะครับต้องการประตูที่2เพื่อความชัวร์ก็ทำให้เกมของพวกเขาเนี่ยยังสามารถเล่นได้ตามวิธีการที่เตรียมมาแล้วจากจังหวะลูกเตะมุมของบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ บอลโต้กลับมันก็เกิดขึ้นริคาร์โด ซานโตสนะครับจ่ายยัดเข้าไปที่กลางประตูและเป็นจิโรนฮามัดครับ ได้ซัดจ่อๆศิวรักษ์เนี่ยพยายามจะออกมาเซฟแต่บอลมันก็ยังปิ้นเข้าประตูไปอุทัยกลับเข้าสู่เกมนะครับตีเสมอ 1-1 หลังจากนั้นเนี่ยมันเลยนะครับนาที 79 เทียทรได้บอลตรงกลางแล้วก็ลากขึ้นไปหาจังหวะแทงให้กับเกียเม่บิสโซลี่นะครับบริเวณหัวกะโหลกก่อนที่บิสโซลี่จะได้บอลแต่งแล้วก็หาจังหวะซัดจนได้นะครับนี่เป็นลูกเก่งเขาด้วยนะครับจังหวะพลิกบอลแล้วยิงเลยหาพื้นที่ก็เก่งเอาเป็นว่าลูกง่ายๆเนี่ยไม่ทำครับลูกยากๆเนี่ยเป็นของเกียเม่บิสโซลี่ 2-1 อีกครั้งหนึ่งครับการขึ้นนำของทางบุรีรัมย์แต่ท้ายเกมนาที 86 อุทัยบุกน้อยกว่าดันมาตีเสมอได้สรุปแล้วนะครับบอลของเธอปาปาสที่บอกว่าจะเอามาขันเกมรับให้ดูแข็งแกร่งกว่าในยุคของอิชิอิเนี่ยทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าเสียประตูค่อนข้างจะง่ายเบนจามินเดวิสครับได้บอลหน้ากรอบเขตโทษก่อนจะได้จังหวะยิงเต็มๆเลยนะครับหลังจากที่ลากตัดเข้าในมาแล้วเนี่ยไม่มีคนเข้าพอดีก็ถือว่าคิดเร็วทำเร็วนะครับช็อตนี้แล้วศิวรักษ์เนี่ยปัดบอลแต่ไม่พ้นครับมันไปเข้าทางของชลาดัมบูสได้ชาร์จจ่อๆเข้าไป 2-2 ครับทำให้จบ 90 นาทีต้องต่อเวลาพิเศษ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยทั้ง2ทีมทำอะไรกันไม่ได้ด้วยสภาพร่างกายที่อ่อนล้าทั้งคู่ทางฝั่งของอุทัยก็แลกกับการท่าเรือมาอย่างหนักเลยบุรีรัมย์ก็แลกกับชลบุรีแบบสุดเดือดเหมือนกันนะครับทำให้ช่วงหลังๆเนี่ยโหผมเห็นเลยหลายจังหวะเนี่ยการจะเติมเกมก็ดูกล้าๆกลัวๆเน้นเกมรับกันซะมากกว่านะครับรักษาพื้นที่ของตัวเองแต่ในช่วงท้ายนาที119เนี่ยชลาลัมโบสแบ็กซ้ายของทางอุทัยเนี่ยไปโดนเหลือง2เป็นใบแดงไล่ออกอุทัยเหลือ10คนแต่ไม่มีผลนะครับเพราะมันเหลือเพียงแค่นาทีกว่าๆก็หมดเวลาแล้วก็มาดวลจุดโทษกันปรากฏว่าการดวลจุดโทษเนี่ยทางฝั่งของอุทัยยิงเปิดหัวไม่ดีนะครับจากบินเนอร์ริเก้ซึ่งฟอร์มในส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ค่อย work เหมือนกันในเกมนัดนี้ส่วนบุรีรัมย์เนี่ยบิโซลี่ยิงเข้าจากนั้นริคโรซานโตสของทางอุทัยยิงติดเซฟของศิวรักษ์เทศสูงเนินอีกและคนที่2ของบุรีรัมย์คือพีระดลยิงเข้าก็นำ 2-0 คนที่3ครับของทางอุทัยก็คือบูมัดซับวันนะครับยิงเข้าไล่มาเป็น 1-2 แต่เคนเนตดูเกิลของบุรีรัมย์ก็เดินมายิงให้บุรีรัมย์นำห่างเป็น 3-1 ต้องมาลุ้นที่เบนจามินเดวิสนะครับถ้ายิงเข้าทีมยังไปต่อแต่ถ้าเกิดยิงไม่เข้าเนี่ยบุรีรัมย์จะผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมปรากฏว่าเบนจามินเดวิสวางเท้ายิงได้แบบผมงงไปเลยนะครับว่าไม่น่าเชื่อว่านักเตะอาชีพทำไมถึงยิงแบบนี้มันคือเรื่องการตัดสินใจล้วนๆเลยนะครับเหมือนเขาเนี่ยไม่มั่นใจในจังหวะที่จะยิงหรือเปล่าแล้วก็ศิวรักษ์เทศสูงเนินเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเก๋าเกมจริงๆนะครับแสดงให้เห็นเลยว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นตัวเลือกของทีมชาติไทยด้วยเรื่องของอายุที่อาจจะเยอะจนเกินไปหรือว่าทางอิชิอิเองก็มองว่าปฏิวัติคำใหม่เนี่ยพร้อมจะขึ้นมาทดแทนแล้วเลยคิดจะไปสร้างประตูดาวรุ่งคนอื่นๆให้ก้าวขึ้นมาแต่ในแง่ของความเป็นมืออาชีพศิวรักษ์เทศสูงเนินได้ใจผมไปเต็มๆเลยนะครับการเซฟจุดโทษแม้ว่าจะเป็นการแข่งขันกับตัวเองแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าฟอร์มแบบนี้เนี่ยทำให้ทางฝั่งของบุญเกียรติวงศาแจ่มเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นและได้ประสบการณ์จากรุ่นพี่คนนี้อย่างแน่นอนส่วนทางฝั่งของตีเองเนี่ยผมก็คิดว่าหลายจังหวะที่เขาทำก็ไม่ได้แย่นะครับถึงแม้จะเซฟไม่ได้แต่ก็พุ่งถูกทางอยู่หลายจังหวะเหมือนกันและก็มีส่วนสำคัญด้วยในการที่จะทำให้อุทัยเนี่ยยื้อกับทางบุรีรัมย์ได้ถึงขนาดนี้จนต้องมาลุ้นถึงฎีกาส่วนเบนจามินเดวิสเนี่ยนะครับผมว่าในเกมเขาไม่ได้แย่นะแล้วก็เรื่องของเกมรุกเกมรับเนี่ยอย่างเกมรุกเนี่ยผมไม่ค่อยพูดถึงนะครับเพราะว่าเบนจามินเดวิสเวลามีบอลกับตัวเนี่ยมันดูสวยงามจังหวะการเล่น1ต่อ1เนี่ยเขาทักษะดีอยู่แล้วแต่เวลาไม่มีบอลเนี่ยมักจะเป็นคำถามว่าการเคลื่อนที่ของเบนเป็นยังไงมีความกระฉับกระเฉงไหมมีความขยันที่จะพุ่งเข้าหาพื้นที่ว่างเพื่อเปิดทางให้เพื่อนไหมและจังหวะเกมรับเป็นยังไงเวลาเสียบอลนัดนี้ดูดีขึ้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเสียบอลเนี่ยจะเห็นว่าเบนอาจจะไม่ค่อย action มากเท่าที่ควรสักเท่าไหร่แต่ว่านัดนี้มีจังหวะในการเล่นเกมรับที่ค่อนข้างดีแต่เรื่องของพละกำลังเนี่ยผมว่าถ้าโอกาสลงเล่นน้อยเขาต้องไปเติมเต็มในการฝึกซ้อมหรือว่าหมดจากการฝึกซ้อมในสนามเนี่ยเขาก็ต้องพยายามโฟกัสตรงนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีโอกาสในการลงเล่นแล้วไม่ perform ปีก่อนเนี่ยยังใช้ชื่อเสียงเก่าๆจากฟูลแลมได้จากออกฟอร์ดได้หรือว่าประวัติในช่วงที่ผ่านมาแต่ยิ่งเล่นไปเนี่ยในไทยลีกมันเริ่มพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่ามันไม่ได้ง่ายสำหรับเบนจามินเดวิสและเวทีของเขาเนี่ยก็เริ่มจะเล็กลงเรื่อยๆจากอยู่ทีมใหญ่มีคนต้องการหลายทีมตอนนี้เริ่มมาอยู่ทีมน้องใหม่ทีมกลางตารางเจ้าตัวก็ยืนยันว่าอยากจะหาโอกาสในการลงเล่นแบบสม่ำเสมอกับทีมที่พร้อมจะให้โอกาสเขาแต่บางครั้งเนี่ยโอกาสมันต้องมาพร้อมกับความพยายามด้วยนะครับและผมเชื่อว่าช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้จะเป็นซีซั่นสำคัญของเบนจามินเดวิสกับการตัดสินใจอนาคตของตัวเองในฟุตบอลบ้านเราครับว่าเขาจะไปต่อไหมหรือว่าเขาอาจจะหาความท้าทายใหม่ๆในการไปค้าแข้งต่างประเทศเพราะผมดูเหมือนว่าการปรับตัวของเขากับลีกในบ้านเราเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรทั้งเรื่องของในสนามและก็ชีวิตส่วนตัวด้วยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องแล้วกันนะครับขอให้กลับมาสู่เส้นทางฟุตบอลที่คิดว่าตัวเองอยากจะเป็นและก็อยากให้สนุกกับมันมากกว่านี้ครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ที่เป็นบิ๊กแมตช์ในรอบนี้เหมือนกันก็คือการเจอกันของฉลามชลชลบุรี FC กับทาง BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับครึ่งแรกเนี่ยเจ้าบ้านออกตัวอย่างร้อนแรงครับเพียงแค่6นาทีได้เฮก่อนครับฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ออกบอลยาวไปให้กับอามาดูออตตาร่าจับบอลแล้วก็หาจังหวะยิงให้ชลบุรีขึ้นนำแต่ว่านาทีที่9กลายเป็นเดอะแรบบิทเนี่ยกลับเข้าสู่เกมค่อนข้างเร็วผมว่าถ้าเกิดลูกนี้ทางชลบุรียื้อได้นะครับเราไม่เสียเร็วเนี่ยเกมจะอยู่ในมือของพวกเขาอีกนานเลยแต่พอมาพลาดเนี่ยก็โดน BG ลงโทษจากจังหวะเตะมุมเฟดดี้อัลเรสนะครับเปิดให้กับอิกซานฟันดี้มงสวัสดต่อและเป็นจักรพันธ์ไพรสุวรรณได้มงจ่อๆให้ BG กลับมา 1-1 แต่ว่านาที 16 เนี่ยเจ้าถิ่นก็เกือบนำอีกครั้งนะครับวิลลีล่าได้ยิงในเขตโทษแต่บอลมันข้ามคานและเกมคู่นี้เนี่ยผมว่าในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยทางฝั่งของชลบุรียังดูได้เปรียบกว่าจากความกระหายของเด็กๆทุกคนนะครับที่อยากจะเล่นในการเจอกับทีมใหญ่แต่ร่างกายของพวกเขาเนี่ยล้าสะสมครับจากการเจอกับบุรีรัมย์ในเกมสุดสัปดาห์ที่ใส่กันแบบเต็มร้อยเลยทำให้เล่นไปเล่นมาแล้วมียุบนะครับพอผ่านครึ่งชั่วโมงเนี่ย BG เริ่มตั้งหลักได้แล้วท้ายครึ่งแรกครับชลบุรีดันมาเสียสมาธิครับหลุดนิดเดียว BG พลิกขึ้นนำเลยครับนาที 39 จากการพาบอลขึ้นไปของจักรพันธ์ไพรสุวรรณแล้วไหลให้กับอิกซานฟานดี้ยิงให้กับ BG นำ 2-1 แล้วเกือบได้ลูก 3 ด้วยนะครับจากการยิงของทางอภิสิทธิ์โสรดาแต่ว่าติดเซฟของชนินพอกลับมาสู้กันต่อในช่วง 45 นาทีหลังเนี่ยเกมก็ดูจะเปิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะชลบุรีเนี่ยชวนทะเลาะเลยแต่ช่วงสำคัญวันนี้ต้องยอมรับว่าเทกุกับการบุกมาเยือนถิ่นเก่าอย่างชลบุรีเนี่ยนะครับเขาก็พอจะรู้เหมือนกันว่าช่วงเวลาไหนคือช่วงเวลาที่ควรจะเปลี่ยนตัวเพื่อหาผู้เล่นเก๋าเกมเอามาบดใส่ชลบุรีและมันก็เริ่มเกิดขึ้นในช่วง 25 นาทีสุดท้ายนะครับจากการส่งสารัตกับกฤษดากาแมน ลงเล่นแทนพิธิวัฒน์และก็อิกซานฟานดี้กฤษดาก็กลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังย้ายจากชลบุรีไปอยู่กับ BG ปทุมซึ่งเกมก็ดูจะ smooth มากขึ้นนะครับแต่ยังไม่มีตัวจบจนในช่วงนาที 72 ครับก็ส่งชนาธิปสงกสินกับธีรศิลป์แดงดาลงมาซึ่งมุ้ยเองเนี่ยนะครับเพิ่งจะมีโอกาสลงมาหลังจากที่เจ็บในเกมล่าสุดก็คือเกมกับชลบุรีนี่แหละครับจากการกระโดดหลบการสกัดบอลของทางจักรพงษ์แสนมหุงนะครับหายไปนานมากๆกลับมาในช่วงเหลือไม่ถึง20นาทีสภาพร่างกายของมุ้ยยังไงยืนระยะสบายแน่แต่ถ้าเกิดเล่น90นาทีต้องรออีกสักพักใหญ่เปลี่ยนตัวแทนทางวัฒนากรแล้วก็เฟดดี้อัลวาเรสนะครับซึ่งมุ้ยลงมาใช้เวลาไม่กี่นาทีหรอกครับทำประตูที่3ให้กับเดอะแรบบิททันทีเลยจากจังหวะที่สารัชเปิดฟรีคิกเข้าไปอิรฟานฟันดี้ขึ้นมงแล้วแนวรับของชลบุรีอย่างเฉลิมพงษ์เนี่ยดันสกัดบอลไปตั้งให้กับธีรศิลป์มงกดย้อนเข้าไปนะครับบอลมันก็ข้ามเส้นไปแล้วแม้ว่าเฉลิมพงษ์จะพยายามเตะสกัดออกมาก็ตามไม่มี VAR ก็จริงครับแต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินเห็นแล้วก็ confirm ประตูนี้พอหนี 3-1 ครับกลายเป็นชลบุรีเนี่ยสมาธิแตกไปเลยแล้วก็ฟอร์มหลุดช็อตไปดื้อๆเดอะแรบบิทก็มาอาศัยประสบการณ์ความเก๋าเกมของการเล่นร่วมกันไม่ว่าจะเป็นธีรศิลป์ชนาธิปหรือแม้แต่สารัชนะครับลูก4ก็มาได้บอลในกรอบเขตโทษมุ้ยเปิดให้กับสารัชจับเอาบอลลงแล้วก็ยิงยัดเข้าไปง่ายๆเลยแล้วเกือบได้ลูก5ด้วยนะครับชนาธิปไหลให้กับชนานันท์หลุดเข้าไปยิงจังหวะแรกติดเซฟบอลมาเข้าทางเจ้าทูอีกครั้งหนึ่งก่อนจะยิงไปติดแนวรับของเจ้าถิ่นก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายบอลมาห่างในช่วงท้ายนะครับ BG บุกชนะชลบุรีขาดลอย 4-1 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลลีกครับแล้วก็แก้แค้นชลบุรีที่ทำให้พวกเขาตกรอบฟุตบอล FA ครับเส้นทางนี้ถือว่าจำเป็นสำหรับทาง BG นะครับปีที่แล้วเป็นรองแชมป์เก่าแพ้บุรีรัมย์ BG ยังไม่ได้ถ้วยนี้ถ้วยเดียวสำหรับฟุตบอลรายการเมเจอร์ในประเทศไทยแชมป์ลีกได้แล้วแชมป์ FA ครับได้แล้วเหลือเพียงแค่ลีกครับพวกเขาต้องการมากๆนะครับแล้วโควต้าของฟุตบอลรายการนี้เนี่ยอาจจะไปชิงแชมป์สโมสรอาเซียนด้วยนะครับหลังจากกำลังดูปฏิทินซึ่งอาจจะมีข้อตกลงแถลงการกันมาในเร็วๆนี้ด้วยคู่ปิดท้ายครับสงขลาเจอกับทางเชียงรายยูไนเต็ดนะครับซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งทีมจากไทยลีก3ที่หลุดเข้ามานะครับยอดทีมจากโซนใต้เลยแล้วก็ลุ้นจะขึ้นไทยลีก2ด้วยส่วนเชียงรายยูไนเต็ดก็ถือว่าเป็นทีมเหนือสุดของประเทศไทยนะครับผลงานช่วงหลังดูแกว่งๆแต่ก็ยังเอาตัวรอดในเกมสำคัญได้เสมอๆเจ้าบ้านพยายามใช้ความสามารถของผู้เล่นนะครับแล้วก็ความสดรวมถึงความเป็นเจ้าถิ่นเนี่ยบทใส่แบบมุทะลุแต่ว่าต้านความแข็งแกร่งไม่ไหวจริงๆนะครับด้วยวิธีการของทางเชียงรายที่ดูเหนือกว่าก็ได้ประตูจากโรดิกินโยนาที 35 มนตรีพรหมสวัสดิ์นาที 63 รณยศมิ่งมิตรวันนาที 82 แล้วก็ประตูปิดท้ายจากฟิลิปเป้เวโลโซนาที 87 นะครับทำให้กวางซงมหาภัยแม้ว่าผลงานในลีกจะเป็นช่วงสารบัญเตี้ยลงแต่พวกเขาก็ยังคงยอดเยี่ยมกับมาตรฐานในการเล่นฟุตบอลถ้วยผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับสรุปกันหน่อยครับ 8 ทีมสุดท้ายของฟุตบอลลีกครับเป็นทีมจากลีกสูงสุดทั้งหมดเลยนะครับบุรีรัมย์ลำพูน BG ขอนแก่นการท่าเรือเชียงรายเมืองทองและก็ราชบุรีนะครับในรอบ 8 ทีมจะมีการจับสลากประกบคู่กัน วันที่ 28 มีนาคมนะครับและจะแข่งขันกันในวันที่ 24 เมษายนเป็นการเตะแบบน็อกเอาท์เหมือนเดิมแพ้คัดออกหากหมดเวลาทั้ง 2 ทีมเสมอกันก็ต่อเวลาพิเศษครึ่งละ 15 นาทีถ้ายังไม่ทราบผลก็เตะจุดโทษตัดสินกันเหมือนเดิมนะครับเพื่อหาผู้ชนะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความเคลื่อนไหวของข่าวสารในรอบวันที่คิดไซด์โค้งนำมาฝากกันนะครับอย่าลืมครับในช่วงท้ายนะครับสินค้าที่อยู่กับเรานั่นคือโกหมึกซึ่งโปรโมชั่นในรอบเดือนนี้ก็คือเดือนรอมฎอนด้วยนะครับอินทผลัมอบแห้ง350 กรัมนะครับในราคาเพียงแค่105 บาทเท่านั้นโปรโมชั่นซื้อได้เฉพาะที่ท็อปนะครับและก็มีแมคโครรวมถึงโกโฮเซลด้วยนะครับอย่าลืมไปซื้อสินค้าของโกหมึกกันเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเจออยู่ในหน้าร้านที่ไหนก็ตามนะครับช่วยอุดหนุนสินค้าที่สนับสนุนวงการฟุตบอลไทยอีกหนึ่งเจ้าอย่างโกหมึกด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งลาไปแล้วสวัสดีครับ